ไปพวกเรา พากันไปขนกาห้อง วันนี้เราก็จะขนกาดำหน้า ไป คุณเอาสีมา หลักไปเลยเอาไปไว้หันละเดี๋ยวพอจะปาดกา หลัง เอาไป เดี๋ยว พอจะปาดกา พอเดี๋ยวพอปาดกาก่อน พอถ้าเฮาบ่ปาดกะสิ เกะกะ งานหน้าเฮา เฮาจะปาดก่อนครับ ตอนนี้เฮาก็มาถึงงานหน้าแล้วเด้อครับ วันนี้เฮาก็สิย้ายกาครับบัดนี้ นี่ครับ พนักงานย้ายกาครับ มาครับมาเอาไปย้ายเลย วันนี้เฮามาย้ายกาครับบัดนี้ มาฮอด งานหน้าแล้วเนาะครับ ย้ายกาครับบัดนี้เออเอาไปเท่าที่เอาได้ นั่นละ อืม มันถือเอาไปบัดนี้ นั่นละบัดนี้ ไปเลยไปย้ายกาครับบัดนี้ ทหารเสือย้ายกาไปจัดไปเลย
เอ๊ะ หนากันแค่เล็ก ลงมาเอง ย้ายลงไปพุ่นเลยเอาหนากันแค่ไปเลยวันกล้าย่างออกไปใส่วันลงไปเลย นั่นละ ตีกันอะไรดอกกินมันบ่ร้อยดอก เอาเอาเอาไปอีก
ไอ้ ย้ายไปเอาไปด้านหลังคนเด้อ
เอาละแม่แต่ก็ว่างไปหันละ ว่างไปเลย เอาไปพี่เย็บเอาไปพี่
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาไปพี่เอาไปพี่คิน คิน เอาไปพี่เอาทางกาเงากาใหญ่เอาไปทางคุมก่อน เย็บเอาไปลบปุ๋ยเลย
มาฟังนี่มาฟังนี่ พี่พี่ เอามาไว้พี่
เอาดับทางก่อน แล้วก็คันแท้
ยายกาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเพื่อนๆนี่ครับผม ก็ขอบคุณทหารเสือ ทั้งสามคนเด้อครับผมมื้อนี้มาซอยยายกาเนาะครับ หลักไปเลยเอาไปไว้หมองหันอ่ะเดี๋ยวพอจะปาดกา หลัง เอาไว้ เดี๋ยว พอจะปาดกา พอเดี๋ยวพอปาดกาก่อน พอถ้าเฮาบ่ปาดก็สิ เกะกะ งานหน้าเฮา เฮาจะปาดก่อนครับ อะไรเฮาจะปาดก่อน นี่ครับผม น้ำไหลเนาะครับก็ได้ต้องปาดสูงๆจักหน่อย น้ำไหลเจ้าจิ ผมกล้าเฮา พอเวลาเฮาเอาไปดำนี่ อาจติดผมกล้าเฮา น้ำไหลนะครับ แบบนี้ครับ เอาเก็บมาเก็บมาเก็บมาขอบแล้วเก็บไปแบบขอบ คุณคุณ อย่าให้กระจายเอาไปใกล้ๆ นู่นนู่นนู่น เออ ขอบขอบ อย่าให้กระจาย ไปบัดนี้เรา เดินทาง เบียกา วันนี้เราได้ทหารเสือครับ มาช่วยขนกล้าลงไป ดำนาที่ด้านล่างครับผม ไปเลยทหารเสือ อ้าวเราเอาลง ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผมขอบคุณครับ